สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการตรวจประเมินการเลื่อนระดับ อกท และสวัสดีเพื่อนสมาชิก อกท ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ ปตาสโก กำลังศึกษาอยู่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขา วิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้นำเสนอการพูดในที่ชุมชน เรื่องโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน จากที่ประเทศไทยเคยประสบภัยพิบัติหลายครั้งหลายครา ดังเช่น เกิดดินโคลนถล่ม เกิดอุทกภัยน้ำท่วมบ้านเรือนของราษฎร และพื้นที่เกษตรกรรมเสียหาย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระราชทานความช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่แล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีราชประสงค์ที่จะพระราชทาน เมล็ดพันธุ์พืช ให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ แต่ประสบปัญหาขาดแคลนเมล็ดพันธุ์พระราชทาน จึงจัดตั้งให้มูลนิธิชัยพัฒนา จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อผลิตสะสมและสำรองเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านไว้แก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ เมล็ดพันธุ์ที่ผลิตนั้นมี ฟัก ฟัก ฟักทอง ฟักแฟง บวบหอม บวบเหลี่ยม พริกขี้หนู เป็นต้น ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์พัฒนาจักรจักรพันธ์เพ็ญศิริ และมหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประสบความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์พืชสายพันธุ์ใหม่ สามสายพันธุ์ ดังนี้ หนึ่ง ถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่ง เป็นถั่วฝักยาวสีม่วงที่มี สีม่วง และมีเอกลักษณ์คือ อุดมสมบูรณ์ มีธาตุอาหาร และมีสีม่วงในตุในเมล็ด สอง ถั่วฝักยาวลายเสือจักรพันธ์เบอร์หนึ่ง เป็นถั่วฝักยาวลายเสือที่มีสีเขียวสลับสีม่วง และมีลักษณะคือ ฝักสั้นเนื้อแน่น มีสีเขียวอ่อนลายสีแดง สาม พริกขี้หนูปู่เมธ คือพริกขี้หนูพุ่มเตี้ย มีผลชี้ตั้งขึ้น ผลดกติดกันเป็นช่อ เหมาะสำหรับปลูกในกระถาง นอกจากนี้ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ยังผลิตเมล็ดพันธุ์และสะสมสำรองให้แก่ราษฎรที่ประสบภัย และปรับปรุงพัฒนาเมล็ดพันธุ์ให้มีคุณค่า และเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้แก่ราษฎร สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และสมาชิกอกททุกท่านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ